ตามไปดู ตามไปดูลูกศิษย์หน้าห้องน้ำ นี่มันมีปริศนาอยู่นะคะ ตามไปดูลูกศิษย์หน้าห้องน้ำสิจะเป็นยังไงอ้วนจะไปไหน เว้ย ต้องใช้คำว่าไปปัสสาวะ เยี่ยวฉี่ต้องพูดกับเพื่อนเท่านั้น โอ้ตายตาย เนี่ยครูไม่สอนหรือไงเวลาขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำพูดว่ายังไงฮะ พูดว่าไง อ้ำอ้ำหรือไงอ้วนโอ้ อาร์ โอ วี ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
เขามีแข่งด้วย
ผมลงครับ ผมจะตกครับ
ลงลงไหม
ลงครับ
อาร์ โอ วี ไปลงเลย ไปลงเลยมีเงินรางวัลด้วย
กี่กี่บาทครับ
เออ เออกี่บาทก็เงินรางวัลน่ะมันจะได้หรือเปล่า
ได้ครับ ได้ที่หนึ่งแน่นอนครับ
เออได้ที่หนึ่ง อาร์ โอ วี นี่คือเวลาว่างของเขานะคะช่วงนี้สิบโมง เอ่อกว่าๆเนี่ยช่วงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็แล้วแต่ใครว่าครูจะให้พักเบรก ใช่ไหมอ้วนเออ
ใช่ครับ
เออแล้วก็มาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันแล้วแม่จัดแข่งด้วย สบตาสิ จัดแข่งสบตาสิ จัดแข่ง หมวกแดง จัดแข่งสบตาสิจัดแข่ง ต้องลงทะเบียนแข่งขันเพื่อชิงชัยชนะให้ได้ ไม่ใช่เล่นเล่นเฉยๆเกม อาร์ โอ วี เนี่ยเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เออขอบคุณครับขณะที่จับสองมือโค้งหัวต่ำๆหนึ่งสองสาม เออ
ครับ
โค้งหัวหรือยัง เออถ้าไม่อยากวาง อาร์ โอ วี แม่ให้แข่งให้แข่งให้แข่งนะดีดีกว่าไปตีกันข้างนอก ดีกันดีกว่าไปเป็นนักเลงข้างนอก เข้าใจไหมครับอ้วน เล่นด้วยกับเพื่อนไหมนี่ อาร์ โอ วี
เล่นเหมือนกันครับ
ครับครับดีกว่าไปตีกันข้างนอก
ใช่ครับ
เออดีกว่าไปเลาะกินเหล้ากินยาข้างนอก
ใช่ครับ
เออ
ดีกว่าไปดูดบุหรี่ด้วยครับ
เออดีกว่าไปดูดบุหรี่ด้วย แต่ที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันข้างห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยแอบมองเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอออย่าไปแอบมอง ชายตาก็ไม่ต้องดู เข้าใจไหมครับ ที่จริงในพวกเราเนี่ยเอ่อคุณนัทขา คุณนัทขาเชิญค่ะ ที่จริงอ่ะถ้าเด็ก